บุ๋มปนัดดาไง
เออพี่บุ๋มก็ได้ถ้าเกิดสมมติว่าจะโอนให้พี่บุ๋มก็ติดต่อพี่บุ๋มฉันไม่ได้มีเบอร์ติดต่อพี่บุ๋ม
เพราะบุ๋มเขา
อ่ะโอนโอนให้พี่บุ๋มแล้วเป็นยังไงต่อ
แล้วทีนี้เนี่ย เดี๋ยวจะเอาข้อมูล ไปให้ใครตรวจหน่วยงานไหนต้องการหน่วยงานไหนอ่ะเดี๋ยวจะเอาข้อมูลแบบยกไปให้เลย แล้วพอตรวจเสร็จแล้วปุ๊บถ้าเป็นรูปจริงไม่ได้ตัดต่อเดี๋ยวนะคะ ก็ยึดเงินนะคะ ไม่ได้เอาไปไว้ทำบุญกับพี่บุ๋มด้วยนะคะ
โอเค
อย่าเข้าใจผิดนะบาง ไม่ได้ใจบุญเบอร์นั้น
โอเค
เราใจบุญพอประมาณพอ อืม
เอาเอาเท่าไหร่
แล้วแต่เลยก็ไปตกลงกับ CSILA เนี่ยเขาท้าฉันมาก่อนนี่
อันอันนั้นไม่เป็นไร เอาเอาแซนคิดว่าแซนจะไหวเท่าไหร่
ล้านหนึ่งก็ได้ค่ะหนึ่งล้านบาทอะเท่าไหร่อะสามแสนเหรียญเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ถึง
ไม่สามหมื่นเหรียญเหรอ
สามหมื่นสามหมื่นเหรียญสามหมื่นเหรียญ
ประมาณนั้นแหละ
สามหมื่นเหรียญ
เอ๊ะ
เว้ยกูสาผ่อนมาแสนกว่าเหรียญอ้าวโอเค
อุ้ย
ไม่ติดค่ะบางได้หมดถ้าสดชื่น เอามาเลยค่ะ
เอาเท่าไหร่ เอาแซนไหวเท่าไหร่
สามหมื่นห้าพันเหรียญ
เอาฉันไหวบางไหวเท่าไหร่ฉันไหวเท่านั้นน่ะ
แซนอะไหวเท่าไหร่
พ่อฉันรวยฉันเท่าไหร่ก็ได้พ่อฉันรวย
แม่มาอย่าอ้างพ่อ
จริง ๆ ไม่หลอก
อันนี้อย่าอ้างพ่อ
ก็เท่าไหร่ละอะอะแสนเหรียญก็ได้สามล้านใช่ไหมโอนให้พี่ตุโอนให้พี่บุ๋มเลยเดี๋ยวฉันเอาโอนให้พี่บุ๋มด้วยอีกสามล้านจบ ถ้าผลออกมาไม่ไม่ได้รูปตัดต่อ โอนเงินให้แซนหมดเลยนะจ๊ะ
โอเค ได้
ตามนั้น ขอบคุณค่ะบัง
วันไหน
ขอบคุณที่อุดหนุนนะคะ
ไม่เป็นไร วันไหน
วันไหนแม่บางถาม
ได้หมดเลยบังติดต่อพี่บุ๋มเลยฉันได้หมด
โอเคได้ เดี๋ยวให้เขาติดต่อพี่บุ๋ม
ให้คนให้คนมาติดต่อบุ๋มปนัดดาไปเลย
ต้นฉบับนะต้นฉบับ เอาเอาต้นฉบับไปให้หน่วยงานตรวจสอบใช่ไหม
ต้นฉบับเลยต้นฉบับ ต้นฉบับเลยไม่ต้องห่วง อ๋อ ขอถามบางนิดนึงสิฝากบางตามเรื่องอย่างเงี้ยให้หน่อยคลิปของอลิสอะทำไมดีเอสไอเขาไม่เปิดเผยออกมาว่า
แต่
เป็นคลิปอลิสถ่ายเองจริง ๆทำไมไม่ทำไมผลตรวจยังไม่ออกมาอีกล่ะ
แล้วแล้วทำไมแอลิสไปอัดเสียง แล้วเอามาลงว่าคุณออกมาแล้ว ว่าคลิปเป็นของแอลิสแต่ดีเอสไอบอกว่าไม่ใช่ของเขาทำไมไม่ถามแอลิสก่อน
ก็ผลออกมาแล้วจริงๆ
ไม่
อ่ะไม่อย่างนั้นผีพูดเหรอ
แต่ทำไมทำไมไม่ถามเขาก่อนว่าทำไมเขาเอามาประกาศก่อนว่าผลออกมาแล้ว แต่ดีเอสไอประกาศว่ายังไม่ได้ออกมา
ทำไม DSI พูดกับเขาว่าผลออกมาแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นน่ะ
เขาบอกว่าเขาไม่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนคุย
ต้องไปถาม DSI ไม่ใช่มาถามแซนค่ะเรื่องนี้
เขาสร้างเขาสร้างขึ้นมาหรือเปล่าเสียงนั้นอ่ะ
เขาไม่มีปัญญาสร้างหรอกค่ะ เรื่องแบบเนี้ยไม่มีใครมานั่งเสียเวลาสร้าง
ทำไมอ่ะ โอ้โหเขามีปัญญาสร้างอะไรขนาดนั้นเขาไม่มีปัญญาสร้างเรื่องคลิปสั้นๆแค่นั้นเหรอ
บางต้องคิดก่อน เนี่ย ตายแล้ว คุยกับแก๊งเหนือเมฆกันนะแม่ไอเราหลอนเลยเนี่ยนี่จะจะตอแหล
อ่ะ
ไม่ไม่
อะไรนี่น่า
เขามีเขามีปัญญาเขามีปัญญาสร้างอะไรทุกอย่างขนาดนั้นเขาไม่มีปัญญาสร้าง
น่าตายมากเลยค่ะบาง แต่เขาไม่ทำ
เขาเขาเป็นนักตัดต่อภาพเป็นนักตัดต่อวิดีโอ
ฟังฟังใหม่นะ อลิส แต่เขาไม่ทำเรื่องแบบนั้นค่ะนะคะ
ดูรูปโปรไฟล์ของเขาก็ดูตัวจริงก่อน
รบกวนตาม DSI ให้หน่อยนะคะ ว่าเมื่อไหร่หลักฐานจะออกมา
แซน แซน
เปิดเผยว่าอลิสคือคลิปจริง
แซน สติ
แค่นี้เลยค่ะ
แซนสติแซนสติ เขาดูรูปโปรไฟล์ในเฟซก่อน แล้วดูตัวจริงเขาก่อน และเขาอาชีพเป็นการนักตัดต่อภาพวิดีโอคลิปต่างๆ นานา และเรื่องคลิปสั้นๆ แค่นี้แซนคิดว่าเขาตัดต่อไม่ได้เหรอ
เขาไม่ทำค่ะฉันไม่คิดแบบนั้นค่ะ
ทำไมเขาไม่ทำ เอาแซนแซนมั่นใจทำไมอ่ะ
เพราะว่า DSI ก็ตรวจสอบออกมาแล้วว่าคลิปของอลิสถ่ายเอง
ทำไมแซนทำไมแซนมั่นใจ ทำไมแซนมั่นใจ
ฉันมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นค่ะ
อ๋อเป็นทุนของแซนเอง
ถ้าบังแจ็คไม่มั่นใจบอกให้ DSI เอาหลักฐานออกมาเปิดเผยสิ อย่าอย่าอย่ากักผลอย่ากักผลเสียเวลากักผล
เพราะเพราะเขายังเขายังพิสูจน์ไม่ได้ ว่าคลิปของแอลิสเอง
ถ้าเกิดพิสูจน์ได้นานขนาดนี้เนี่ย อย่างนั้นเดี๋ยวรูปของแตงโมกับกระติกเนี่ย จะเอาให้ใครตรวจสอบอ่ะ ถ้าเกิดจะใช้เวลาพิสูจน์แค่ว่า
เขา
อลิสเป็นคนถ่ายหรือเปล่านานขนาดนี้
เขาต้องเอา เขาต้องเอาให้ละเอียด เขาต้องเอาให้ชัดเจนเรียกใจ
ก็ทำไมนานขนาดนี้ล่ะนี่เดือนนึงแล้วนะบัง
เขาอยากให้เป็นเป็นยุติธรรมกับทุกฝ่าย ให้เป็นยุติธรรมกับแซน ให้เป็นยุติธรรมกับคนอื่น ให้เขาเป็นเขาจะทำให้ยุติธรรมกับทุกคน
บังอย่าพูดเยอะเรื่องเนี้ย
จะได้ไม่ต้องไปนั่งร้องไห้ว่าไอ้เป็นไม่เป็นยุติธรรมเลย
บังอย่าพูดเยอะ แค่ให้เขาตรวจว่าจริงก็จริง คลิปปลอมก็คลิปปลอม ง่ายๆแค่เนี้ยไม่ต้องมาถามหาความยุติธรรมจากคลิปจริงหรือคลิปปลอม ง่ายมากเลยบัง
ได้
นะ
คือคลิปแอลิสเนี่ยแซนมั่นใจได้ไงว่าเป็นของแอลิสจ้างให้เขาไปถ่ายหรือเปล่า
เอาเป็นว่าฉันไม่คุยเรื่องนี้แล้วนะบังแค่ไปตาม DSI แค่เปิดผลพอ
พูดเอง แต่แจ็คพูดก่อนพี่หมออยู่แล้ว
พูดเองอ่ะพูดเอง ไม่ไม่นี่เห็นใจแซงไงนี่พูดจริงคือเอาจริงแซงเป็นคนแซงเป็นคนดีนะแซงไม่มีพิษไม่มีภัยเลยนะเอา
อืม อืม อ่าเป็นคุณน่ารักเป็นคุณน่ารัก
เออเป็นคนเป็นคนสนุกสนานใช่
เป็นคุณน่ารัก
เออสนุกสนาน แต่แซนมาซวยตอนไอ้พวกนั้นนะให้แซนโกหกให้แซนรับบทหนักเนี่ย
ทุกคนจะลืมลืมลืมอดีตแซนทุกคนจะลืมทุกอย่างแซนก็จะเป็นออกมาเป็นคนน่ารัก
อืม โอ้จะเป็นขวัญจะแบบ L จะเป็นในนั่นเลยแบบ วีระ LGBT เลยอ่ะ วีรสตรีอย่างเงี้ยเออทุกคนจะแบบในนั่นเลย
แม่แซนเมื่อกี้แซนบอกว่าแซนแค่ขับปูนเข้ามาห้องมาขับปูนว่าที่เปิดรูปสมัยก่อนให้เพราะเขายังไม่เคยเห็นเลย
เหรอ
อืม
พี่ก็ไม่รู้พี่ก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยแหละ
เอาเหรอ พี่ก็เพิ่งเห็นนะ
อ่า
เออ
มีรูปอื่นอีกไหมแจ็คเขามีรูป
ถ่ายถ่ายแจ็คเก่ง
นะ
มีมีเยอะ มีคุณส่งมาเยอะมากข้อมูลเพียบอะแต่มันที่พี่บอกเขามาตามสัญญาเขามาตามที่เราขอไว้เขาก็มาตามนั้น ไม่เปิด
มีคนเขียนบอกอยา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 กเห็นรูปตอนอยากเห็นรูปตอนดูอัดสัมอ่ะ
ทุกคนผมขอนะผมไม่เปิดอะไรเกี่ยวกับแซนอีกนะ ดูดูแซนน่ารักนะ
อ่า
ตอนอยู่อสสัมชัญเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่บอกเขาบอกมีคนอยากเห็น
อ่ะมีคนอยากเห็น
ไม่ใช่แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องแล้วไม่ต้องเปิดแล้ว
อ๋อหน้าเฟซมี อันนี้แซนน่ารัก จริง ๆ สมัยสมัยเด็กๆอะแซนน่ารักนะ
เออ
อันนี้ยอมรับเลยนะ
ไม่คนเสื้อดำไม่ใช่เหรอ
เสื้อดำไง นี่ไง
เออเสื้อเหลืองไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเสื้อเหลืองไม่เกี่ยว เนี่ย
อืมน่ารัก
แซนน่ารัก เอาจริง ๆ
อืม
อันนี้ชมจริง ๆ เลย
อืม
แซนเป็นคนน่ารักจริงๆเหมือนเป็นคนรักเพื่อนอะ
โอ้โหแจ็คบอกว่าได้ได้ยินเสียงคุณหมอเคี้ยวเคี้ยวผลไม้โอ้ยเขาเก่งว่ะเขารู้อีกว่าเป็นผลไม้อันนี้ต้องขอมาเป็นสายลับแล้วเนี่ยเชิญมาเป็นสายลับหน่อยเขาแยกเขาแยกเสียงได้เลยว่าเคี้ยวก๋วยเตี๋ยวเคี้ยวผักเคี้ยวผลไม้โอ้โห เก่งจริง ๆ อ่ะ เก่งอ่ะ รู้รู้อีกว่าเคี้ยวผลไม้ อย่างนี้ต้องเอามาเป็นสายลับ
เออ
อืม
อย่างนี้ต้องเอามาเป็นสายลับละ
อืม
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพและสมาชิกทุกท่านค่ะ
แซนก็มาตามนัดนะ
เนี่ยแซนสวยจริงโอ้โหมีแต่คนชมเลยวันนี้แซนเป็น MVP เลยเนี่ย
เออ เห็นไหมแซนมาแย่งคะแนนเรามาหมด
อืม
นะคะจะได้มีความสบายใจขึ้นนะคะสำหรับสมาชิก
โอ้มีแต่คนชม
อ่า
เมื่อกี้ดิฉันได้ฟังท่านพูด
มีแต่คนชมแซนอะ
อืม
เห็นไหม
เดี๋ยวให้ให้ให้แซนไลฟ์สดประมาณห้าครั้งเดี๋ยว
เห็นไหมมีแต่คนเขียนว่า MVP Sandy MVP Sandy เลยนะเนี่ย เห็นไหม
เออเออ
อ่าเอาเราเราเราโหวตกันตรงนี้เลยนะพี่หมอ
อืม
คนไหนที่เห็นด้วยกับเราว่าให้แซนอ่ะ พูดความจริงว่าแตงโมถูกอะไรพาไปไหน คุณหมอจะยกและเคลียร์ทุกคดีให้ ส่งหัวใจมาเลยครับ
อืม
แล้วทุกคนจะรักแซน
อืม
ส่งส่งหัวใจมาเลยครับ ทุกคนจะรักแซนอ่ะ สมมติแซนทำตามกติกานี้นะ
อืม อืม
ทุกคนจะรักแซนอ่ะ ส่งหัวใจมาเลย ไม่ต้องเม้นอะไรอย่างอื่นครับ
อืม
ส่งหัวใจมาอย่างเดียวแต่ไม่เห็นด้วยก็ไม่ต้องส่งอาแซนดูสิแซน
อืม แล้ว LG แล้ว LGBT นะจะได้รับการยอมรับเลย เป็นเพศที่สามเลย
นะคะเราได้
แล้วจะเป็นขวัญใจเลยแบบว่าทุกคนจะต้องโอ้โห เพราะว่าสามารถช่วยแตงโมได้อะเรียกความยุติธรรมได้อะอืมตำรวจยังช่วยเรียกความยุติธรรมให้ไม่ได้เลย อ่า ถ้าแซนช่วยได้นี่โอ้โห
พี่หมอดูหน้าจอ พี่พี่หมอดูหน้าจออยู่ใช่ไหมมีคุณแต่หัวใจเต็มไปหมด
ใช่
เสียดายแซนเอ้ย
อย่าโกหกเลย อย่าไปชิอย่าไปนั่นเขาแซนไม่ได้ทำอะไรผิดเลย อืม
อืม ไม่
เออ
คดีแซนจะจบง่ายมาก
อ๋อโอ้โห แต่ถ้า แต่ถ้าไม่พูดความจริงนี่มันหนักเลยมันหลาย มันหลายคดี
เยอะ
อืมเยอะ
เยอะ ทีนี้จะไม่ใช่คดีแตงโมอย่างเดียวอ่ะ มีคดีอื่นอ่ะตามมาด้วย
อ่า อืม
คดีหนึ่งจะให้รอลงอาญาแต่คดีอื่นอ่ะ จะรวมโทษที่เดียวเลยทีนี้
คดีหลักก็แย่
อืม
นี่แซนยังอยู่ป่ะได้ยินป่ะเนี่ย
น่าจะยังอยู่นั่งอยู่เฉย
เพราะว่าวันที่ยี่สิบหกเนี่ยนะธันวานะในศาลเนี่ย
ๆอืม
มีการเอารูปคู่นี้ไปแสดงในศาลด้วย
อ้าวเหรอ
เออใช่ทนายกติกถามกติกว่าใช่กติกกับแตงโมไหมกติกบอกว่าใช่อืมโบทีเคก็อยู่วันนั้น อยู่หมดเลยทนงทนายอยู่กันนั่ง
อ่า
แล้วทีนี้ถ้ารูปนี้เป็นรูปตัดต่อขึ้นมาซวยเนี่ยคนถ่ายก็ซวยซวยหมดเลย คนเซ็นรับรองก็ซวย
อืม
กติกก็ซวย โดนกันเป็นแถบๆทนายก็จะโดน โดนกันเยอะ แล้วแซนเคยไปออกรายการกับทนายตุ๋ยอะใช่ป่ะเออ
อ่า
แต่ถ้าเกิดแซนบอกความจริงนะโอ้จบเลย เคลียร์เคลียร์ได้ทุกเคลียร์ได้ทุกคดีเลย
เคลียร์ได้หมดเลย
อืม ใช่อันนี้ไม่หลอกนะเอ่อพูดจริงทำจริง อืม เคลียร์ได้
อันนี้การรับประกัน
ได้
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แซนจะไปศาลด้วยตัวเองไม่เลื่อนนะ คุณหมอก็จะใส่ปี๊บให้ใช่ไหม
อืม
โอเค ตามนั้นนะแซน
จริงๆจริงๆไม่ต้องไปใส่ก็ได้ เดี๋ยว วันดีคืนดีก็ใส่ได้ไม่เป็นไรทำมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เคยโชว์เนี่ยเอ๊ะมันเปิดไม่มันเปิด TikTok มันเปิดไม่ได้ใช่ป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแจ็คสอนให้มันมีที่เปิดกล้อง
ไม่เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวส่งรูปไปทางไลน์ให้แล้วปิ๊กทำเสร็จแล้วเนี่ยพร้อมแล้วเนี่ย
ได้ ส่งมาในเฟซส่งมาในเฟซไลน์ยังเปิดไม่ได้เพราะว่าไลฟ์ TikTok อยู่
เหรอ
อ่า พี่ส่งมาในเฟซ
อืม
เอาไว้มีแต่คนขอกล้องเต็มไปหมดใครอ่ะ มีแต่คนอยากดูคุยด้วยอ่ะแซนไปไปให้คนอื่นมาด่าเราหรือเปล่าแซน สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณวัน